สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมอยากจะมาพูดถึงเรื่องของ JSX นะครับผมซึ่งใครก็ตามนะครับที่จะมาเขียน React เจ เอส นะครับทุกคนจะได้ใช้ syntax ตัวนี้นะครับในการเขียนโค้ดนะครับก็จะมีหลายๆคนนะนะครับมาสอบถามบ่อยๆว่า JSX เนี่ยมันคืออะไรนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะพาทุกคนเนี่ยมาดูกันนะครับว่าเราเนี่ยจะเขียน JSX ยังไงนะครับอ่ะก็มาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกเนี่ยผมจะใช้นะครับ document จาก ดับเบิลยู ทรี สคูลส์ ดอท คอม นะครับในการอ้างอิงข้อมูลตรงนี้นะอ่ะก็จะพาทุกคนมาดู document ตรงนี้เลยนะครับ What is JSX นะครับ จริงๆเนี่ย JSX นะฮะมันจะมีชื่อเต็มก็คือ JavaScript เอ็กซ์ เอ็ม แอล นะครับผม JSX นะฮะก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถเขียน เอช ที เอ็ม แอล ใน React ได้นะครับ แล้วก็ JSX นะครับจะทำให้ง่ายต่อการเขียนแล้วก็เพิ่ม เอช ที เอ็ม แอล ใน React นั่นเองนะครับผมอ่ะทีนี้นะครับทุกคนมาดูด้านล่างตรงนี้นะครับ เขาจะมีตัวอย่างโค้ดนะอ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นการใช้ JSX นะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ยอย่างเช่นเรามีการเก็บ tag เอช ที เอ็ม แอล ไว้ในตัวแปรใช่ไหมอ่ะแล้วก็ตรงนี้เขาจะมีคำสั่งในการอ่า render นะครับอ่าซึ่งเราก็จะได้ตัวข้อมูลตรงนี้ออกมานะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีการใช้ JSX เนี่ย เวลาที่เราจะใช้อ่าแบบเป็นการสร้างข้อมูลนะครับ แสดงข้อมูลแท็กอะไรต่างๆ ใน เอช ที เอ็ม แอล หรือว่าพวก element พวกเนี้ย มันจะใช้เป็นแบบนี้นะฮะอ่ะก็คือเขาจะใช้เป็นการ create element นะ เห็นไหมอย่างเช่นเนี่ย เราต้องการสร้าง เอช วัน นะครับ อ่า เนี่ย ก็จะใช้แบบนี้เลย ซึ่งมันก็จะเขียนยากใช่ไหม แทนที่เราจะเขียนแบบนี้ได้เลยนะครับอ่าก็นี่แหละ JSX นะฮะ ก็จะทำให้เราสามารถเขียน เอช ที เอ็ม แอล ไปโดยตรงได้ใน React เจ เอส เลย หรือจริงๆ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นการเขียน เอช ที เอ็ม แอล ร่วมกับ JavaScript นั่นแหละนะครับ อ่า โอเคนะ ตามนี้เลยนะครับเนี่ย ก็ทีนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนเนี่ยมาดูตัวอย่างง่ายๆตรงนี้นะครับ อ่า ก็ผมจะมีตัว React เจ เอส App ตรงนี้อยู่นะครับ ตรงเนี้ยพอทุกคนเนี่ยติดตั้งแอปเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็มันจะได้เป็นโครงสร้างตามนี้นะครับ แต่จริงๆเนี่ยก็คือผมไปแก้โค้ดนิดนึงนะ อ่ะ แต่ก็นี่ฮะ มันจะเป็น JSX นะ ที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็จะเห็นว่าเนี่ย คือตรงเนี้ยเราจะมีฟังก์ชันใช่ไหมครับ อ่า เป็นฟังก์ชันนะฮะ แล้วก็ข้างในเนี่ยมันจะมีการ return นะครับ แล้วก็ตามด้วยมันจะเป็นการ return ตัว เอช ที เอ็ม แอล ออกไปใช่ไหมอ่า นะครับ เนี่ย ก็จะเห็นว่านี่คือเป็นการเขียน เอช ที เอ็ม แอล ร่วมกับ JavaScript นะครับผม อ่า ทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะ run แอปให้ดูนะครับ อ่ะ ก็มาดูกัน เห็นไหมทุกคนก็จะเห็นว่าเราก็จะได้นะครับ หน้าตาตัวข้อมูลตามนี้เลยเห็นไหมที่เราเขียนนะครับ ก็คือเราจะมี div นะฮะ แล้วก็มี เอช วัน นะครับ เห็นไหมอ่า โอเคนะครับ ทีนี้นะครับ เวลาที่เราเนี่ยจะใช้ JSX เนี่ย จริงๆ เนี่ย มันก็จะมีรูปแบบการใช้งานอยู่นะ คือมันก็คล้ายๆกับในการเขียน เอช ที เอ็ม แอล นั่นแหละ แต่ว่าอาจจะมีบางอย่างที่ทุกคนเนี่ยจะต้องทำความเข้าใจใหม่นะครับ อ่ะ ผมมายกตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างเช่น การแสดงข้อมูลนะ ก็ยกตัวอย่างผมมีอ่าข้อมูลตรงนี้เดี๋ยวผมสร้าง state ขึ้นมาชื่อว่า name นะครับ มีฟังก์ชัน set name นะครับ แล้วก็ใช้ use state นะครับ ทีนี้นะครับ เวลาที่เราจะแสดงข้อมูลออกมาเนี่ย อ่า เราก็สามารถทำได้ง่าย ๆเลย ก็คือเป็นการใช้ปีกกาแบบนี้นะ แล้วก็เอาค่าจาก state เนี่ยมาแสดง อ่ะ ก็กด save นะครับ เดี๋ยวจริงๆผมเอามาด้านล่างตรงนี้ดีกว่า อ่ะ สร้าง tag p ขึ้นมา แล้วก็เดี๋ยวเอา name เนี่ยย้ายเข้าไปใน tag p นะครับ อ่ะ กด save นะครับ แล้วมาดูที่หน้าเว็บเห็นไหม ทุกคนก็จะเห็นว่ามันจะมีชื่อ John Doe ปรากฏขึ้นมานะครับ อ่า นะครับผม แล้วก็อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราจะใช้ event นะครับ จริงๆเนี่ย event มันก็จะเหมือนใน เอช ที เอ็ม แอล เลย แต่ว่าเวลาที่เราจะใช้ event ในการเขียน React เนี่ย ก็คือใช้ใน JSX เนี่ย ถ้าปกติใน เอช ที เอ็ม แอล เนี่ย มันจะเป็นการใช้ on click แบบนี้ใช่ไหม ซึ่งมันจะเป็นพิมพ์เล็กหมดเลยนะครับ อ่า เนี่ยมันจะเป็นพิมพ์เล็กหมดเลย แล้วก็เราอาจจะมีการเรียกใช้ฟังก์ชันอย่างเช่น อ่ะ อะไรประมาณนี้ใช่ไหมฮะ อ่า หรือว่า อ่า เป็น my function แล้วกัน แต่ว่าใน React เนี่ยนะครับ ก็คือเราจะใช้เป็น on click ที่มันเป็น camel case นะ แล้วก็จะเป็นปีกกาแบบนี้นะครับ ทีเนี้ยเราก็สามารถเอาชื่อฟังก์ชันเนี่ยมาใส่ได้นะครับ อ่ะยกตัวอย่างเช่นผมสร้างฟังก์ชันชื่อว่า อ่า my alert แล้วกันอ่ะนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันตรงนี้เดี๋ยวผมจะให้มันมีการเรียกใช้ alert แล้วก็ alert ว่า hello world นะครับ อ่า โอเคนะ ทีนี้นะครับ เวลาที่เราจะเรียกใช้ฟังก์ชันตัวเนี้ย เราก็สามารถเอาชื่อฟังก์ชันมาเรียกใช้แบบนี้ได้เลยนะ โดยที่ไม่ต้องมีวงเล็บแบบนี้นะครับ อ่า เห็นไหม พอเรามีปุ๊บมันจะผิดทันทีนะครับ อ่า เราไม่ต้องมีนะ เราก็เอามาเรียกใช้แบบนี้ได้เลยนะครับ อ่า โอเค ก็ทีนี้นะครับ ก็เดี๋ยวกลับมาที่หน้าเว็บ ถ้าเรามาคลิกที่ข้อความ John Doe เนี่ย เห็นไหมก็จะมี alert ขึ้นมานะครับ อ่า ทีเนี้ยถ้าเราลองใส่วงเล็บ อ่ะเผื่อมีคนสงสัยนะว่าอ้าวแล้วถ้าเราใส่วงเล็บเนี่ย มันจะเป็นอะไร ก็ลองกด save ดูนะครับ มาดู อ่า เห็นไหม คือพอเราใส่วงเล็บมันจะเป็นการเรียกใช้ฟังก์ชันตลอดเลยเห็นไหม อ่า ซึ่งมันก็ไม่ถูกต้องนะครับ คือเราไม่ต้องใส่วงเล็บนะ เห็นไหมอ่าก็สามารถทำงานได้ตามปกตินะครับผมโอเคนะครับอ่าทีนี้นะครับเดี๋ยวกลับมาดูที่ document อีกรอบหนึ่งนะครับผม ซึ่งเนี่ยทุกคนก็จะเห็นนะว่าเราสามารถเขียน เอช ที เอ็ม แอล ร่วมกับ JavaScript ได้ง่ายๆเลยนะครับนี่เห็นไหมซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มี JSX เนี่ยมันก็จะทำให้มันยุ่งยากนะนะครับอ่าเนี่ยฮะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับเนี่ยวิธีการใช้แบบเอาค่ามาแสดงนะครับผมนี่นะครับอ่าการใช้เงื่อนไขอ่ะจริงๆเดี๋ยวมายกตัวอย่างตรงนี้ให้ดูหน่อยนะครับทุกคนจะเห็นนะว่าก็คือตรงเนี้ยเขาจะมีการใช้เป็นการเช็ค if else แบบบรรทัดเดียวนะครับเวลาที่เราใช้ React เนี่ยเราจะได้ใช้ไอ้ตรงเนี้ยบ่อยมากจริงๆมันจะมีชื่อเรียกนะก็คือชื่อว่า ternary operator นะครับอ่าหรือว่าจริงๆอีกชื่อหนึ่งก็คือ ternary expression นะก็คือเนี่ยทุกคนจะเห็นว่าตรงเนี้ยอย่างเช่นเขามีการอ่าเช็คใช่ไหมฮะว่าถ้าเกิด x เนี่ยมันน้อยกว่า สิบ จริงก็จะให้ hello ใช่ไหมฮะแต่ถ้าเป็นเท็จก็คือ goodbye อ่ะก็ลองมาใช้ดูนะครับ อย่างเช่นผมสร้างตัวแปร x นะครับ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวด้านล่างตรงนี้นะ ก็คือผมจะมีการใช้ ternary operator นะครับก็ตามเขาเลยนะอันดับแรกก็คือเราจะต้องมีการใช้ปีกกาก่อน แล้วก็เอา x เนี่ยนะครับมาเช็คว่าอ่ะถ้า x เนี่ยน้อยกว่า สิบ ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวก่อนผมลืม assign ค่าให้มันนะครับก็คือใส่เป็น ห้า แล้วกัน อ่าถ้าเกิดว่า x เนี่ยน้อยกว่า สิบ นะครับผมก็จะเช็คโดยการใช้เป็น question mark แบบนี้นะว่าจริงไหมนะครับซึ่งถ้าจริงก็จะให้แสดงข้อความว่า yes นะฮะอ่าแต่ถ้าไม่จริงก็ no อะไรเงี้ยเออนะครับ ซึ่งมันก็ต้องออกมาเป็น yes ใช่ไหมเพราะว่าเงื่อนไขตรงเนี้ยมันเป็นจริงก็คือ x เนี่ยมันน้อยกว่า สิบ นะครับอ่ะก็ลองกด save มาดูที่หน้าเว็บนะ เห็นไหมทุกคนก็จะเห็นว่า yes ออกมาแล้วนะครับเนี่ยคือเราจะได้ใช้บ่อยมากในการเช็คเงื่อนไขใน React นะเนี่ยนะฮะเป็นการเขียนแบบเช็ค if else แบบบรรทัดเดียวนะครับซึ่งก็สะดวกสบายมากๆนะครับตรงนี้อ่าโอเคนะครับแล้วก็ทีนี้ส่วนต่อไปนะครับจริงๆก็คือเดี๋ยวจะมีอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็คือเวลาที่เราต้องการ loop ข้อมูลอย่างเงี้ยเอออย่างเช่นอ่ะผมมีนะครับเป็น อ่าอาจจะเอาเป็น array แล้วกัน นะครับที่มีตัวเลขนะหรือเอาเป็นอะไรดีเอาเป็นชื่อแล้วกันอ่ะมีจอห์น เจนโจนะฮะอ่านี่ฮะแล้วทีเนี้ยเวลาที่เราจะ loop แล้วก็เอาค่าจาก array มาแสดงเนี่ยใน JSX นะครับเขาก็จะทำแบบนี้นะก็คือเดี๋ยวผมจะมี ul แล้วก็เราจะมีการใช้เป็น map นะเป็น map method นะครับก็คือเหมือนเดิมครับเราก็จะมีการใช้ปีกกานะครับอ่าเพราะว่าปีกกาเนี่ยมันเป็นการอ่าใช้ในการแสดงค่าออกมาใช่ไหมนะครับแล้วก็ตามด้วยผมจะดึงตัวแปร array ตัวนี้มาแล้วก็ใช้ method map อ่าซึ่ง map เนี่ยก็ผมจะมีการรับ parameter มา หนึ่ง ตัวก็คือเป็น val ย่อมาจาก value นะครับ ตามด้วย return นะครับอ่าทีนี้นะครับอันนี้สำคัญมากหลายคนที่เป็นมือใหม่เนี่ยมักจะพลาดกันก็คือจะชอบไปใช้เป็นปีกกาแต่จริงๆเนี่ยเราจะต้องใช้เป็นวงเล็บนะฮะอ่าแล้วก็เคาะลงมาทีเนี้ยข้างในวงเล็บเนี่ยเราก็สามารถเอาค่ามาแสดงได้อย่างเช่นตรงนี้เดี๋ยว ผมจะเอามาแสดงในอ่า li นะฮะ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจัด space ตรงนี้นิดนึง อ่ะ จากนั้นเนี่ยเราก็สามารถเอาค่ามาแสดงได้นะครับ ก็คือเหมือนเดิมครับ ใช้ปีกกานะครับ ตามด้วยดึง val มา อ่า นะครับ ซึ่ง val เนี่ยมันก็จะหมายถึงค่าพวกนี้นะ อ่า ก็ลองมากด save นะครับ มาดูที่หน้าเว็บ อ่า เห็นไหม ทุกคนก็จะเห็นว่าค่าก็จะออกมาตามนี้เลย John Jane Joe นะครับ จะเป็นค่าจาก array อ่า โอเคนะ เนี่ยนะครับ ผมก็จะเป็นตัวอย่างนะนะครับ ที่อยากจะพาทุกคนมาดูว่า ก็คือการเขียน JSX เนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่ที่ทุกคนจะต้องเข้าใจนะครับ แต่จริงๆมันก็ไม่ยากนะ ก็คือเนี่ยแหละ ตามที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็จะเป็นการเขียน เอช ที เอ็ม แอล ข้างใน JavaScript แบบนี้เลยนะครับ ซึ่งใครที่มาเขียน React เนี่ย ก็จะได้ใช้ syntax ตัวนี้นะครับ ก็เลยอยากจะมาแนะนำนะครับ เผื่อใครที่ยังไม่เคยรู้จักหรือว่าอยากจะมาเขียน React อย่างเงี้ยเออนะครับ แล้วก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับ หากชอบวิดีโอนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะฮะ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะเป็นกำลังใจและอยากจะ support นะครับให้จารย์โอมเนี่ยได้ผลิตคอนเทนต์เนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับ ทุกคนก็สามารถสมัครเป็นสมาชิกช่องได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้กับจารย์โอมได้นะครับ ผมก็หวังว่าทุกคนนะครับจะได้ประโยชน์ดีๆจากคอนเทนต์ที่จารย์โอมสร้างให้ทุกคนได้เรียนรู้กันนะครับผมแล้วเจอกันครับ